สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะมองว่า มัน ดูทำงาน แต่งตัวไม่สะอาดแล้วก็เลอะๆเทอะๆนะครับ จะเป็นอาชีพอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ อาชีพที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับ ก็คืออาชีพเกษตรสวนยางนะครับ ผมมั่นใจนะครับว่ายังมีอีกหลายคนนะครับ ที่ยังไม่รู้นะครับว่าอาชีพนี้นะครับ ก็สร้างเงินหลักหมื่นนะครับ หรือหลายหมื่นต่อเดือนให้ คนที่ทำงานกรีดยางทำสวนยางนะครับ คนทั่วๆไปอาจจะมองว่าเป็นอาชีพที่ใช้แรงนะครับ แต่ถ้าใครได้มาสัมผัสนะครับ ก็เป็นอาชีพที่ใช้แรงก็จริงนะครับ แต่ว่า มันก็เป็นอาชีพที่ไม่ได้ตากตำอะไรมากมายนะครับ การทำงานก็ ทำอยู่ในร่มนะครับ ก่อนจะไป พูดถึงอาชีพนี้แบบ กล่าวถึงรายละเอียดทั่วไปนะครับ ผมอยากจะย้อน ในส่วนของตัวผมนะครับ ก็คือตั้งแต่ผมเรียนหนังสือมานะครับ ตั้งแต่เรียนป.6 ก็ 6 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ไปต่อมัธยมอีก 3 ปีนะครับ ก็จะเป็น 9 ปีใช่ไหมครับ ไปต่อปวช ปวส อีก 5 ปีนะครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่นะครับ 14 ปีนะครับ แล้วผมก็ไปเรียนต่อมหาลัยจนจบปริญญา ตรีนะครับ อีก 5 ปีนะครับ รวมระยะเวลาทั้งสิ้นนะครับ ตั้งแต่ผมเรียนป.1 จนถึงจบ ปริญญาตรีนะครับ ก็ ใช้เวลาทั้งหมด 19 ปีนะครับ 19 ปีนี้นะครับ ก็หมดเงินค่าเรียนค่าใช้จ่ายกินอยู่ <coughs> ไปทั้งหมดนะครับ หมดไป ไปล้านกว่าบาทนะครับ แล้วพอหลังจากจบมานะครับ ผม เข้าทำงานที่แรกนะครับ ได้เงินเดือนประมาณนะครับ 12,000 บาทนะครับ ก็เด็กจบใหม่ในยุคนั้นก็จะได้ รายรับรายเดือนประมาณนี้นะครับ ประมาณ 12,000 13,000 นะครับ บางคนดีหน่อยก็จะได้ประมาณ 15,000 นะครับ น้อยมากๆนะครับ ที่จะได้เดือนละ 20,000 นะครับ แต่มายุคสมัยนี้เด็กที่จบปริญญาตรีก็ เริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ 13,000 14,000 15,000 โดยเฉลี่ยก็จะประมาณ 15,000 นะครับ ผมกำลังจะสื่อถึงอะไรนะครับ ผมกำลังจะสื่อถึงว่าฝ่าที่คนเราจะเรียนจบคนคนหนึ่งนะครับ เพื่อมาประกอบวิชาชีพ เพื่อมาประกอบอาชีพทำมาหากินนะครับ เราใช้เวลาอย่างน้อยๆนะครับ เป็น10กว่าปีนะครับ กว่าที่เราจะเอาวิชาพวกนั้นมาสมัครงานตามโรงงานมาหารายได้นะครับ แล้วก็จะมีรายได้นะครับ เดือนละหมื่นกว่าบาทนะครับ ผมกำลังจะบอกว่านะครับกำลังจะเอาไปเกี่ยวพันกับอาชีพที่ผมได้สัมผัส แล้วก็เป็นอาชีพที่ผมไม่คาดคิดด้วยนะครับ ที่จะมาทำนะครับ ก็คืออาชีพกรีดยางอาชีพชาวสวนยางนะครับ เป็นอาชีพที่ความจริงแล้วมันก็อยู่ใกล้ตัวผมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากด้วย คนยุคสมัยก่อนนะครับ ก็ไม่อยากให้ลูกต้องมาลำบากลำบนนะครับ ก็พยายามจะผลักดัน ถ้าพอมีเงินก็จะผลักดันให้ลูกได้ออกไปเรียนได้เป็นข้าราชการเป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นครูหรือว่าไปเป็นพนักงานที่อยู่ในออฟฟิศทำงานสบายๆไม่ต้องมาตากตำเหมือนกับพ่อกับแม่นะครับ ที่ต้องมาทำงานในสวนในไร่ ให้ตากแดดให้ลำบากนะครับ ผมกำลังจะสื่อว่านะครับว่าเราใช้เวลาเรียนระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ เพื่อที่จบออกมานะครับ มารับเงินเดือนระดับหมื่นกว่าบาทนะครับ แต่บางคนก็จะมีได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ก็จะเป็นส่วนน้อยนะครับ ทีนี้ ผมกำลังจะมาพูดถึงว่าอาชีพทำสวนยางนะครับ ผมไม่ได้ใช้เวลาถึง 19 ปีนะครับ เรียนรู้การวิชาการกรีดยางนะครับ เพื่อที่จะมารับเงินหมื่นกว่าบาทนะครับ ผมมาเรียนวิชากรีดยางนะครับ จาก ทางที่บ้านนะครับ สอนทำงานสอนกรีดยางนะครับ ก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือนนะครับ ผมก็ สามารถกรีดยางเป็นนะครับ เข้าใจวิธีการทำงานนะครับ จากการที่เราลงมือปฏิบัติทำงานจริง ๆ ในสวนยางนะครับ ถามว่าแล้วผมได้เงินเดือนเท่าไหร่นะครับ ต่อเดือนนะครับ ช่วงที่มากรีดยางใหม่ๆนะครับ ก็ได้ระดับ หมื่นขึ้นไปจนถึง 20,000 บาทต่อเดือนนะครับ ผมกำลังจะบอกว่า ผม ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเรียนนานถึง 19 ปีนะครับ ก็ สามารถสร้างรายได้จากการทำอาชีพสวนยางนะครับ มากกว่า 15,000 บาทต่อเดือนนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราเนี่ยครับ ทำความเข้าใจหรือว่า หาวิชาความรู้ ด้านใดด้านหนึ่งเฉพาะทางแบบให้เราเชี่ยวชาญไปเลยนะครับ แล้วเรามีความสามารถนั้นจริงๆนะครับ อย่างเช่นที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือการกรีดยางนะครับ เป็นอาจจะถ้าเราจะเรียกว่าเป็นวิชาหนึ่งวิชาหนึ่งก็ได้นะครับ เราฝึกฝนแค่วิชาเดียวนะครับ เอาให้ชำนาญแล้วก็รู้ลึกรู้จริงนะครับ ก็สามารถจะเป็น รายได้เลี้ยงอาชีพ เลี้ยงตัวเราเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ ผิดกับที่เราเรียนมาตั้งแต่ป.1 จนถึงปริญญาตรีที่ผมเรียนมานะครับ19 ปีนะครับ เรียนมาหลากหลายวิชานะครับ หนังสือ หรือเอกสารที่เรียนมานะครับ เต็มชั้นหนังสือไปหมดเลยนะครับ แต่พอ ช่วงที่ เรา ต้องออกจากงานมานะครับ ผมไปค้นวิชาต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ นำมาดูว่ามีวิชาไหนบ้างนะครับ ที่ผมจะเอามาทำเป็นอาชีพนะครับ เพื่อ ที่จะสร้างรายได้ให้ครอบครัวนะครับ ผมมานั่งไล่ดูทีละอันทีละอันอย่างในใบเอกสารที่จบเราเรียนจบมานะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นวิชาทางด้านวิชาการซะเยอะนะครับ แล้วก็ เรียนแค่เพียงผิวเผินนะครับ ไม่ได้เจาะลึก แล้วส่วนใหญ่วิชาที่เราเรียนที่เรียนจบมานะครับ ก็ไม่ได้มีแค่ไม่ได้ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเรียนแต่ในทฤษฎีนะครับ ลงมือปฏิบัติก็จะมีจำนวนชั่วโมงที่น้อยมากนะครับ นั่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราไม่รู้ลึกรู้จริงในด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แต่ผิดกับวิชากรีดยางนะครับ ที่ผม ใช้เวลาเรียนแค่ไม่กี่เดือนนะครับ กับสร้างรายได้ให้ผม ระดับในระดับที่น่าพอใจจนสามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ มันก็เป็นอะไรที่น่าคิดนะครับว่า บางครั้ง การศึกษาที่เรามองจากภายนอกนะครับ เรียนในหลากหลายวิชานะครับ แต่พอจะเอามาใช้จริงๆมันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ที่ได้ทำมานะครับ ก็อยากต้องการที่จะสื่อว่านะครับ ว่า เราไม่จำเป็นต้องเรียนรอบรู้ไปทุกวิชานะครับ หรือหลายๆด้านนะครับ ให้เรารู้ลึกรู้จริงด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อย่างเช่น เนี่ยในสวนยางที่ผมกำลังพาดูนะครับ ให้เรามีความเข้าใจการใช้มีด กระบวนการทำงานในสวนยางนะครับ เข้าใจรู้ลึกรู้จริง เรารู้เพียงแค่นี้นะครับ ก็สามารถสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้แล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ